แมนยูไนเต็ดเจอไบรตันคืนนี้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอริกเทนฮากมีข่าวร้ายจากช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมาแล้วครับ เนื่องจากทั้งอันโตนี่แล้วก็เจดอนซานโชเนี่ยมีปัญหา ในแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ ในรายของอันโตนี่ต้องกลับไปที่บราซิลเพื่อเคลียร์คดีเรื่องของการโดนกล่าวหาเรื่องของความรุนแรงนะฮะขณะที่เจดอนซานโชนะครับวิพากษ์วิจารณ์เอริกเทนฮากออกสื่อแบบนี้ก็เลยโดนตัดชื่อจากทีมนั่นหมายความว่าวันนี้ทั้งสองคนจะไม่สามารถลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ อย่างไรก็ตามครับยังพอมีข่าวดีที่ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับน่าจะกลับมาเล่นได้ในเกมนี้หลังจากมีการบาดเจ็บช่วงก่อนเบรกทีมชาตินะครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้ไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานั่นหมายความว่ากลับมาก็จะสามารถเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เองได้นั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วก็คือจะไม่มีเจดอนซานโชกับอันโตนี่รวมไปถึงราฟาเอล วารานแล้วก็เมสันเมาท์ที่เจ็บอยู่รวมไปถึงลุคชอด้วยนะครับและอีกคนที่ เทนฮากยืนยันว่าเล่นไม่ได้เกมนี้ก็คือตัวใหม่อย่างโซฟิยานอามาราบัตนะครับยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะแต่ก็ที่กลับมาก็คือจะเป็นลิซันโดรมาร์ติเนสนั่นเองนะครับปัญหามันก็คืออยู่ที่ตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาแหละครับต้องเดาใจเทนฮากนะว่าจะจัดทีมแบบไหนนะครับก็ที่คาดกันนะฮะก็น่าจะเป็นอเลฮันโดกานาโชที่โยกมาเล่นนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผู้เล่นหมายเลข10ก็จะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์ข้างหน้าตัวเป้าเนี่ยวันนี้น่าจะได้เห็นราสมุสฮอยลุนออกสตาร์เป็นตัวจริงแล้วล่ะนะครับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นกาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซนนะครับที่เล่นดีมากในช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมาคู่เซนเตอร์ถ้าลิชาพร้อมนะฮะก็จะเป็นตัวจริงกับทางด้านของวิกเตอร์ลินเดเลิฟแบ็คขวาก็ไอรอนวันบิสก้านะครับแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นดิโอโกดาโลไปก่อนผู้รักษาประตูก็องเดรโอนาน่านั่นเองนะครับ แมนเต็ดเนี่ยมีข่าวดีจากฝั่งของไบรตันนะครับเนื่องจากว่าอีแวนเฟอร์กูสันเนี่ยนะครับกองหน้าที่กำลังฟอร์มดีมากๆระเบิดแฮตทริกใส่นิวคาสเซิลมาเนี่ยนะครับเขามีการบาดเจ็บหัวเข่านะครับแล้วก็ต้องถอนตัวมาจากการเล่นให้กับทีมชาตินะครับมีโอกาสที่จะ ไม่ฟิตพอที่จะเป็นตัวจริงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแล้วนะครับ การเจอกันระหว่างแมนยูไนเต็ดกับไบรตันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังในสถิติมันเทไปทางไบรตันซะมากกว่านะครับเพราะว่า3เกมในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับไบรตันเนี่ย ไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่3เกมหลังต้องบอกอย่างนี้ว่า3เกมหลังที่เจอกันในลีกเนี่ยไบรตันชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเกมแรกของซีซั่นที่แล้วที่ประเดิมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับก็เป็นเกมประเดิมของเอริกเทนฮากนะซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ไป1-2นั่นเองนะครับต้องบอกว่าไบรตันทรงดีมากนะครับทรงดีมากนะครับวิธีการเล่นดีนะครับการจัดทีมของ โรเบโตเดซาบี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆก็เรียนตามตรงเลยนะครับว่า หวั่นใจว่าจะแพ้คาบ้านอีกแล้วนะครับค่ำคืนนี้นะครับเพราะแมนเต็ดเนี่ยปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับการรูปแบบการเล่นต่างๆก็ยังไม่ลงตัวนะครับแล้วเกมรับก็ดูจะมีความผิดพลาดอยู่นะครับก็เลยมองว่าวันนี้ โอกาสที่จะเก็บ 3 คะแนนเหนือไบรตันเนี่ยผมคิดว่ามันแทบจะเป็นศูนย์นะแต่ก็ไม่อยากคิดว่าจะถึงขั้นแพ้คาบ้านนะครับ เพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ไม่แพ้เกมในบ้านมา 31 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ แบ่งเป็นการชนะ 27 นัด แล้วก็เสมอ 4 นะฮะก็หวังว่าคืนนี้จะมีผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันนะครับในการเจอกับไบรตันอาจจะไม่ต้องถล่มเขาหรอก เอาแค่ไม่แพ้คาบ้านก็พอนะครับ เพราะว่าดูจากผลงานช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลแล้วเนี่ย มันยากที่จะคว่ำไบรตันลงได้นะครับ ก็ขอแค่ไม่แพ้คาบ้านก็พอแล้วครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรแล้วฮะ ลงความเห็นมาได้เลยนะครับ